1 vs 10
จากเล่นที่ได้ปั่นๆก็เอาเลยสัตว์คอนเทนต์ไอ้เหี้ย
ว้าว สุดยอดเลยฮะ
เดี๋ยวไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงอัดคลิปแล้วเหรอ
มา
เนี่ยกดอัดแล้วเนี่ย
เฮ้ยยังไม่ได้เสริมทรงผมเลยเฮียโอ้ยเดี๋ยวคนดูเขาบอกว่ากูไม่หล่อ
เรื่องของมึง
เฮียไม่ได้เปิดมันไม่ได้เปิดกล้องไงครับ เฮ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
ตาม ข้าพเจ้าเดินตามมาอย่าตามกูอย่างเดียวนะห้ามนำไหน
ข้าพเจ้าบินตามมา ไม่ได้วะ
ตามมาอย่างเดียว
ตามปุ๊บสักพักอาร์ตีลงป้อมบินกูต้องจอดรอซาก
ไม่ได้ ถ้าบินตามมานี่จะเหลืองเลยเนี่ย ไม่เหลืองดิส้มเลยแหละ
ถ้ามึงตายอ่ะบุญคือกูต้องจอดรอซากเหมือนกันนะเรามึงมาใหม่
ไม่ ถ้ากูตายมึงก็เป็นผู้นำต่อนี้ถามโง่ๆไอ้เหี้ย
ว่ามึงบอกว่าใครนำกูระวังไอ้สัตว์กูเรียกว่าต้องรอที่ซากมึงแล้วรอมึงมาใหม่
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะรอซากกูได้ไงกูมีตัวเดียวไอ้สัตว์กูตายมึงก็รอมึงก็รออย่างนั้นจนกว่า
อ้าวไม่มี backup เหรอ
ไม่มีเหี้ยไม่มีเหี้ยงั้นอ่ะ
โอ้ไม่มีเหี้ยเลย รถโล่งๆโล้นๆ
เอ้ย มึงบอกถ้ามึงจะรอกูมึงก็คงรอจนจบเกมไอ้เหี้ย
มีเฮียอะไรบ้างในมึงเนี่ยฮะ
<laughs>
ไอ้นายมันจะขับสโลว์ทำไมวะ
เครื่องกูสุดแค่นี้
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย เดี๋ยวพาไปเสียวไปรอบนี้
ไอ้เหี้ยเครื่องสต็อกไอ้สัตว์ทำไงได้วะ
จะตินเค V2 2V ไม่ใช่ V2 ไอ้
ไม่ใช่จบตาหน้าแม่งเอา T80 มาไหนสัตว์
เอามันเหี้ยอะไร
เอ้าเอ๋ว่าอยากยิงไง
T80 ไร้แทงอะนะ
เออได้
มันจะชนตูดกันทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเฮียขับรถไอ้สัตว์
ตูดกูอีกแล้ว
มึงเป็นไรมากปะเนี่ย นี่ไงปุณเราจะไม่โดนตุ๋ยถ้าเราไปตุ๋ยเขา เอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เน็ตเน็ตเน็ตฮัลโหลเน็ต What the fuck เอา
บีบแต่เฮียบีบแต่
เอาไอ้นายดิฟไปแล้วไอ้นายดิฟไปแล้ว
What the fuck
เอามึงทำอะไรอะนาย
จู่ๆปิงขึ้นไอ้เหี้ย
ทำอะไรอะ ทำอะไรอะมึงทำอะไรอะ
ไอ้เหี้ยนายโยนเกม
หลอนเนี่ยหลอน
ขึ้น ปิงขึ้นไอ้สัตว์ ลงละลงละลงละปิงลงละ
หลอนเนี่ย
เฮ้ยเราจะได้ไปมันกันแล้ว
พร้อมจะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
เฮ้ยไออันส่วนตัวกูว่าพูดตรงๆนะว่าแบบ Enlisted แม่งยังทำดีกว่าแบบ Wonder อีก
เออ
ก็จริงอ่ะ
เนี่ย
มึงรู้ป่ะ Enlisted อ่ะมันก๊อปวาง map มาจากไอเนี่ยเกมไอเนี่ย เกมเฮียที่มันเป็น
กูซาคุ
Battle Royale อ่ะ
คูซีนรอยัล
Cuisine Royale อ่ะ
ก็ค่ายเดียวกันอ่ะทำไงได้วะ
ไอเฮียมันก๊อปวาง map มาเลยอ่ะไอเฮียโคตรเฮียเลย
มึงก็รู้นี่ค่ายยี่นี่ขี้เกียจตายห่า
ต้องมาค่ายเดียวกันอ่ะ
ก็มึงดูอัปเดตดิเฮียที่อ่านให้ฟังนะ นึกว่าจะ fix เซิร์ฟเวอร์นะไม่อะปรับ BR
ปรับ PR ปรับ rate ปรับ
ป่วย
rate ราคาใหม่
แต่ยังขอบคุณนะที่มันปรับค่าซ่อมให้บางคัน
อ้าว
บางคันเลยนะ
โอ้ย KV2
KV2 อ่ะ
เว้ย
เลยเหรอ มาปอมา
แล่นอยู่
กูขอเจิมหน่อยดิไอ้ KV2 อ่ะไอหัวโต
ไทเกอร์ญี่ปุ่นว่ะเฮ้ย
โอ้โห
จัดมันดิ
เอาให้ตายเอาให้ตายกูเอาให้ตายมันแตกหมดป้อม
คนตายทั้งป้อมแล้วเหรอ
ปืนแดงไปพอล็อก มึงเอาเลยกูไปหาไทเกอร์
โอเคมึงแล่นแรงนั้นเดี๋ยวกูแล่นนะโอเค
มากูยิงแท็กให้อ่ะกูช่วยพวกมึงอ่ะยิงแท็กให้ เออ เข้า A ต่อเข้า A ต่อ ไป cap A กัน
เยอะ
ฮะ A cap อยู่แล้วไอ้เหี้ยแล้วต้องไป
ไปไปไป
เออ
B
เราไม่เราต้อง cap A ก่อนไอ้สัตว์ มึงเชื่อกูดิ
ครับผม
ครับครับ
มึงเชื่อกู
ครับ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 ท่านผู้บัญชาการครับ
เมื่อกี้ใครได้คิววะ
โอ้ ปอ
กู
อ๋อเออดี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  เป็นไงกูคนดีวะอะไรเงี้ยกูแทนที่กูจะร้ายพวกมึงกูปล่อยให้พวกมึงยิงเห็นไหม คนดี
อ่า คนดี
พอกูปิดกล้องเท่านั้นแหละไอสัตว์เอ้ยกูไม่น่าปล่อยเลย
เหี้ย
ไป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 เหมือนพายนายมาเดินเล่นน่ะ
จริง
มันไปไหนแล้ววะไอ้เฮียนั่นน่ะ
อืม
ไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะหายไปละ
กูยังเห็นใน minimap อยู่เลยครับ เอางี้เดี๋ยวมัน cap เมื่อไหร่เราค่อยกลับมาแล้วกันช่างแม่งเลยครับเหี้ยหา
อ่า
ไอ้เหี้ยกูดูจากสภาพรถแต่ละคนแม่งขับกันโคตรช้า
มีแต่ไอปอไวสุดตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
เออเครื่องมึงท็อปปะสต็อป
เอา วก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 กลับเอาเลยเลยเลยอ่ะเหี้ยนะดีนะดีนะถ้ากูขับไปถึงบีแล้วแม่ง cap กูจะโกรธมากเลย โอ้ว้าวไอ้หน้าเป็ด อ่ะแตกมันป้อมไอ้เหี้ยโดนลัดไอ้ไป cap ไป
อืม
อู้เครื่องบิน
เดี๋ยวรอบินมันมาก่อน โอเค
แคปทันปะ ทันปะ
มันเพื่อนเราได้
ไม่ โอ้หลังเข้าหลังกูเข้า มากเหลือง
อ่ะเหี้ยละ
อย่าพึ่ง โอ้อย่าพึ่ง มึงเข้าใจไหมอย่าพึ่งไอ้เหี้ย ไอ้ควย
มันยัง
มันตายหาไปแล้วมันช็อตตาย บอกว่าจะเก็บคิวไว้ทันเนี่ย
เนี่ย
เมื่อกี้ใครได้คิวไอ้จัมโบ้ไอ้จัมโบ้เพื่อนได้คิวใช่ไหม
ใช่
อ่า
เหี้ยไอ้กระดอยสัตว์แม่งลาดคิวกู สงสารไอ้นายวะ
รถกูก็อืดยิงใครก็ไม่ได้กระสุนไม่ก็กากไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ย
ว้าวกูโดน
หวอมาแล้ว
ไอ้นายตายห่า
ไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยไอ้นายตายตายจริงๆอ่ะเนี่ย
กูบอกแล้วกูคายนายมาเล่นกูคายนายมาเดินเล่น
กูไม่ spoil อะไรกูดูพวกมึงดีกว่า เนี่ยเหลือ backup อยู่เนี่ยแม่เปิดแต่สัตว์เราพวกมึง
มึงไปแถบบีไปนาย แล้วไม่ถ้าไม่เกิดก็ได้แล้วแต่
แต่กูได้กูเปิดเกิดก็ได้
เหี้ยครับก็ช้าไปหาคนแรกเหี้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ย
สวยจริงมึงบอกแล้วไอ้นายมึงดีทุกอย่างนะเสียงเดียวดวงมึงสวย
ดวงแม่งสวย คนมาดวงซวยอะทำไงได้
คนดวงซวยมามัดแพ็กรวมกันโคตรซวย
ตายยังวะ ไอ้ตรงนั้นตายยัง
กูตาย
ตายพอดีตายพอดีตายพอดี เลี้ยวเลยเหรอ
เอาก็นึกว่าจะเลี้ยวอ่ะ
เอาอีกสัตว์ ปรากฏเกิดมาแม่งโดนระเบิดอีก
โคตรเหี้ย
ไปขับบีไปไหน
กูกำลังไปเนี่ยกูกำลังไปเนี่ย
ไม่ต้องตามเพื่อนเดี๋ยวไปกับไอ้ปอย กูว่าจะถึงก่อน มาเลี้ยวดีกว่าไป โอ้จัมโบ้เพื่อนแม่งแคมป์เอเลยวะ แม่งโคตรเป็นงานอะเห็น เหมือนมันจะขี้เกียจนะไอ้เหี้ยแต่แม่งรู้หน้าที่ตัวเองไง ฮะแล้วเอเวนเจอร์มันโดน M24 หรือเอเวนเจอร์เครื่องบินวะ
เครื่องบิน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแอเวนเจอร์โดน
งง
M24 ยิงตก
อุ้ย
ไม่ใช่กูขับอยู่สตูก้าหย่อนหัวกูนะไอ้สัตว์
กูขอให้เป็นอย่างนั้น
พ่อมึง
เป็นหนึ่งขอจอดก่อนคิดก่อน ขวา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 นู้น ยิงมันยิงมันไอ้ปอยิงมันยิงมัน ยิงมันยิง ตรงกูยิงทายไม่ใช่แน่แล้วเอายิง
ไปปอย่ำยีมัน ย่ำยีมัน
ยิง เนี่ยกูคนดีว่ะไอ้สัตว์แบ่งให้มึงยิง
เฮ้ย thank you
แม่งกูบ้างเนี่ย
ไป
จะได้เสร็จ quest เร็ว
ต่อ
แม่งกูบ้างเนี่ย
ไอ้เฮียมึงเฮ้ยมีคนไอ้เฮียก็มึงดวงซวยยังไงฮะ
ช่วยไม่ได้สีมันเนียนไปกับพื้นนี่หว่า
จอดตรงนี้แหละ เป็นไงเจอแล้วมักเหลือง มากระดึบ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  มึงว่ามันจะเห็นเราปะวะจอดนะ
ไม่รู้อ่ะ ถ้าเราจอดเรียงกันมันอาจจะไม่เห็นเราก็ได้นะเว้ย
ตรงนี้ตรงนี้ จอดรอเลยรอ
เนียนกันเป็นศพไอ้เหี้ย
มาทางไหนวะ ไอสัตว์เอ้ยโดนล่าเดี๋ยว
เฮ้ยบนเขาบนเขา
ยิงมันยิงมันเอามันเอามันยิงยิงเลย
เฮ้ยมันเห็นแล้วอ่ะ ยิงไม่เข้ากระสุนแตก
แตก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 เอา ยิงมักเหลืองเลย โอ้ยสัตว์
โอ้แย่ว่ะเพื่อนยังรัด
ไม่ได้สิปะไม่ได้
ได้กูได้
เออดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่ากระสุนแม่งแตกแล้วมันไปเสียบไอ้ตรงในช่องมองไอ้เหี้ยช่องมองหลวง
รอ เสียงอะไร อ๋อ
ไม่รู้อ่ะ
G47 โอเค
เออ
อ๋อมีคนเกิดมีคนเกิด
ระเบิดไปแล้วเรียบร้อย
เอา ฝั่งนี้มานี่ กูว่ากูคิดที่อะไรออกแล้ว ถ้ากูเล่นกับไอ้นายเว้ยไอ้นายจะตายแต่ถ้ากูเล่นกับไอ้ปอยปอยจะรอด
แต่กูตาย
เป็นแนวคิดที่ดี
แต่ถ้ามากันสามคนกูตาย
ใช่ถ้ามากันสามคนมึงก็ตายอยู่ดี
ใช่
เพราะกูมากับมึงอยู่ เวฟวิงใช่ไหมไม่ไหวปวดหลังบ้านนะทางนี้
คนมันดวงซวยเหี้ยอะไรก็ผิดหมด
ไปแคปจุดไปมึงอะ
ไม่ทันแล้วเขาแคปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไอ้จุดใหญ่ไอ้เหี้ยมึงแคปอีกตั้งนานนี่มึงขับไปเถอะ
แคปเป็นชาติไอ้เหี้ยจุดใหญ่อะแคปเสร็จก็ชนะเลยอะ
กูเชื่อว่าทำได้เว้ยเรียกเขาแคปได้เว้ย
มานี่มานี่ มึงขับไปยังไงก็ทัดนี่เหี้ยเศษก็เอา
อืม
พอนี่พอ
ไหนวะ
เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหคันเบลเลอร์เลยใหญ่มากๆนั่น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 เอามึงกูวิ่งเดี๋ยวมันช็อตตาย
ไม่เข้า
ยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
เคเป็นหนึ่ง
โอเค
เอายิง
มองไม่เห็นมัน side scape
กูยิงกันจิตให้แล้ว มามึงกู
แท็กกูขาด
เฮ้ยชิบหายงั้นกูฆ่ามันนะกูฆ่ามันนะ
ฆ่าเลยฆ่าเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยฆ่ามันนะ
ไอสัตว์เลยไม่ตาย อ่ะมึงตายแล้วนั้นเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะกูยิงปืนมันให้ละ
โอ้โห ลั่นกระสุนไม่ระเบิด
เท่าวะน่าสงสารจริงๆเลย
โอ้โหลั่นกระสุนไม่ระเบิด
โอ้
เอ้ามาเดี๋ยวกูปิดเองมาโอ้อะไรเนี่ย
ยิงสี่นัดตาย
เฮ้แดซิดไอสัตว์เตซิดไว้เฮีย
<laughs> แอดซิสก็ยังดีหายเอ้ย
กูยิงตั้งสี่นัด เสียงอะไรวะ
เครื่องบินบนหัวเรา
โอ้ของมันเหี้ยตกใจหมด ใหญ่มากๆ ใครยิงคนวะ
เฮลแคทยิงใส่บับเบิ้ลไบ
ได้สิบปะได้สิบปะ
กูได้
อ้าวไอ้เหี้ยไม่เหลือใครในสปาวเลย
เหลือแต่
เฮ้ยเหลือ
เหลือ
ฝั่งมัน
ไว้
นา
เอ
เอาเลยเอาเลยพอเอาเลยเอามัน
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
เย็ดเลย
เครื่องบินมันล่อกูไรไอ้เหี้ย
โอ้ เอ้ยถอยเถอะปอถอย เอาไอ้นายมึงไม่แคปไว้เหี้ย
ไม่ทัน มาแล้ว
ไม่ทันเหี้ยเลยมึงป่านนี้มึงถึงได้สัตว์
เครื่องบินมันสองลำอ่ะเห็นมั้ยล่ะ
ใช่
มันเกิดเพิ่มตัวนึงอะ
เออ เกือบชนกันตายหายเฮีย
เหี้ยนายไอ้นายไม่แคปไอ้เหี้ย โหแต้มมึงโคตรกระรัวเลยนาย
จริง ระเบิดรอบสองแน่ไอ้เหี้ย
เอาบินผ่านหัวไว้แล้วอยากให้กูมีเอนะไอ้เหี้ย อุ้ย
ผู้ช่วยชีวิต
เหนือเครื่องบินสองเหรอ
ใช่
กูเห็นลำเดียวเอง
นี่ไงลำหนึ่ง
โอ้ double
อ่ะ
อยู่ไหน
จุดเกิดมัน
เกิดมาเลย
จบแล้วไม่ได้ล้างแค้น
เดี๋ยววันนี้ กูบอกเลยให้ไปแคปจุดมึงไม่เชื่อกูไงเหี้ยป่านนี้มึงรอดแล้ว
คนมันดวงซวย
น่าสงสารมันว่ะ